อ๋อโอเค มันจะเป็นแบบ โอ้น่ารักอ่ะ เฮ้ย สวัสดีค่ะทุกคน พบกับช่องคลั่งขนมแล้วล่ะค่ะ วันนี้ดิวจะมารีวิว เยลลี่ไข่เกาหลีค่ะทุกคน เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยนะคะ ก็จริงแล้วดิวมีเคยรีวิวเยลลี่พุดดิ้งไข่กระทะนะคะ ไปดูติดตามกันได้ แล้วก็มีรีวิวเยลลี่ไข่ดาวนะคะ เทียบกับเยลลี่เบคอนค่ะทุกคน แต่วันนี้นะคะ ดิวก็จะมารีวิวเปรียบเทียบระหว่างเยลลี่2ไข่นะคะ นั่นก็คือเยลลี่ไข่ดาวจิ๋วค่ะทุกคน เป็นไข่ดาวมินิ รอบนี้เป็นไซส์มินินะคะ แล้วก็อีกอันนึงก็จะเป็นเยลลี่ไข่ยางมะตูม ว้าว เดี๋ยวเรามาดูนะคะ มันไม่ใช่ไข่ต้มธรรมดา แต่มันเป็นไข่ยางมะตูมค่ะทุกคน งั้นเดี๋ยวเรามาเริ่มชิม เยลลี่ไข่ดาวจิ๋วกันก่อนเลย อันนี้นะคะดิวซื้อมานะคะ จากร้านใน Facebook นะคะ เขานำเข้าเยลลี่เกาหลี ก็ราคาถุงนึงนะคะ ราคา 60 บาทค่ะต่อ 1 ซองนะคะ เขาเขียนว่าบรรจุ 40 กรัมนะคะ 1 ซองเนี่ยก็จะ 133 ไม่ใช่ 133 132 แคลอรี่นะคะ กิโลแคลอรี่ โอเค แล้วหน้าซองก็จะเขียนเลยว่า mini size นะคะ แล้วก็ตรงเนี้ยเขียนรสชาติเป็นลูกส้ม เลยคิดว่าอันนี้น่าจะเป็นรสชาติส้มนะคะ เดี๋ยวเรามาชิมกันเลย ซองดูสวยมากเลย มันจะเป็นซองแบบซองด้านๆ ดูพรีเมียมหน่อยค่ะ โอเค ขอฉีกแบบนี้หน่อย ฉีกง่ายหน่อย โอ้ ซองฉีกง่ายมากเลย อ๋อ โอเค มันจะเป็นแบบ โอ้ น่ารักอ่ะ เดี๋ยวจะให้ดูนะคะว่าปริมาณ 1 ซองเนี่ยได้เท่าไหร่ดูรวม 1 ซองจะได้ประมาณนี้ค่ะทุกคน เป็นไข่ดาวไซส์มินิ จำได้ไหมที่เราเคยรีวิวมันจะเป็นไข่ดาวไซส์ปกติที่ทุกคนเคยเห็นทานกันทั่วไปนะคะ แต่อันนี้เป็นรุ่นไข่ดาวไซส์มินิค่ะทุกคน หน้าตาก็จะเป็น ไซส์จิ๋วๆแบบนี้เลยนะคะ ก็ประมาณนิ้วแบบข้อหนึ่งอย่างเงี้ยค่ะ ไซส์ประมาณแค่นี้เลย ก็มีทั้งหมดหลายชิ้นอยู่นะคะ ก็ตีว่าทั้งหมดเนี้ย 40 กรัมนะคะ ก็หลายอันอยู่ เดี๋ยวเรามาดูกันเลยว่า เดี๋ยวขอนับดีกว่านะว่ากี่เม็ด 2 4 6 8 10 12 14 16 18 20 21 ประมาณ 21 ชิ้นค่ะ คิดว่าไข่ดาวใบ เอ้ย ไม่ใช่ใบหนึ่งอะ เนี่ยชิ้นหนึ่งอันเนี้ยค่ะ มันน่าจะประมาณ 1 กรัมกว่าๆนะคะ ทุกคน งั้นเดี๋ยวขอชิมกันเลย มันเป็นรสชาติส้มค่ะทุกคน เดี๋ยวชิมตรงไข่ดาว เปรี้ยวๆด้วย โอเค ในส่วนของไข่ขาวและไข่แดง รสชาติเดียวกันนะคะทุกคน มันเป็นรสส้ม แต่บิวเชื่อว่ามันต้องมีใส่เลมอนนิดนึง เพราะว่ามันเป็นส้มที่แบบส้มเปรี้ยวอะค่ะ นี่ ทุกคนมันพอดีคำ อย่างรอบที่แล้วที่เราทานเยลลี่ไข่ดาว มันจะต้องฉีกกินเพราะชิ้นมันค่อนข้างชิ้นใหญ่แบบนี้เนาะ แต่อันนี้มันเป็นไซส์แบบไซส์พอดีคำนะ เราก็แบบ คนเดี๋ยวไว้เก็บไว้ทานก่อน เดี๋ยวหมดก่อน อร่อย ก็แล้วแต่คนชอบบางคนอาจจะไม่ชอบรสส้ม แต่ดูว่าอร่อยดี มันเป็นส้มแบบความรู้สึกเหมือนส้มวิตามินซีอะ ทุกคนนึกออกไหม เหมือนลูกอมวิตามินซีที่เราทานกันนะคะ ก็ อร่อย งั้นเดี๋ยวเรามาดูอันต่อไปกันเลย หน้าตาเหมือนไข่ต้มเลย เชื่อไหมทุกคน เห็นเล็กๆแบบนี้นะคะ ไซส์แค่นี้เลย ใบละ 90 บาท ทุกคนแพงกว่าอันนี้อีก แล้วคือมันบรรจุ 42 กรัม เขาบอกว่า 144 กิโลแคลอรี่ ก็นี่เลย หน้าปกเขาจะเป็นรูปอย่างนี้เลย เป็นรูปไข่ แล้วก็เหมือนให้ดูไส้ข้างในว่ามันจะเป็นเหมือนไส้เยิ้มๆลงมา เราก็เลยเรียกว่าเยลลี่ไข่ยางมะตูมนะคะทุกคน เดี๋ยวเรามาดูกันเลยว่าจะสมราคาไหม ฟองละ 90 บาท เขาบอกถ้าซื้อยกถาดทุกคน มี 10 ฟอง 800 บาท ก็ตกฟองละ 80 แต่เราทานไม่หมดถาดเนาะ เราชิมแค่อันเดียวเลยซื้อมาแค่อันเดียว โอเค มันก็จะมีรอยปรุให้แกะนะคะ ก็เดี๋ยวเราแกะตามรอยปรุ โอ้โห โอเค แกะแล้วนะคะ มันก็จะเป็นเหมือนไข่ฟอง ฟองฟองสีขาวๆ โอเค เป็นไข่สีขาวเหมือนไข่เป็ด เดี๋ยวเรามาลุ้นกันเลย เดี๋ยวนะคะ เฮ้ย ทุกคน มันเป็นแบบนี้เลย มันเป็นไข่จริงๆอ่ะทุกคน ทุกคนดูนะ ทุกคนมันคือไข่ หน้าตาเหมือนไข่เป็ดเลยทุกคน เป็นไข่สีขาวๆแล้วก็ดึงๆแบบนี้นะคะ อ๋อทุกคน มันมีความรู้สึกว่าเหมือนมีน้ำๆอะไรอยู่ข้างใน ขอดมก่อน เหมือนไม่มีรสอะไรเลยอะ เดี๋ยวเราลองนะ ไม่กล้ากัดลึกกลัวไข่แตก ก็จะเป็นแบบนี้ยังไม่เจอไส้ รสชาติเป็นรสชาติยาคูค่ะทุกคน เป็นรสชาติแบบโยเกิร์ตโยเกิร์ต เป็นแบบโยเกิร์ตนมนม แต่มันจะไม่ใช่โยเกิร์ตแบบโยเกิร์ตที่เป็นเหมือนยาคูบ้านเรานะทุกคน มันเป็นโยเกิร์ต feel แบบโยเกิร์ตเกาหลีอะ จะเหมือนเน้นไปทางมีความเป็นกลิ่นนมนมซะเยอะหน่อย เดี๋ยวขอกัดลึกลงไปนะทุกคน เจอทุกคน มันเป็นแยมข้างในแบบนี้ ขอผ่าเลยนะคะทุกคน ทุกคนแยมน้อยมาก ทุกคนดูนี่ แยมน้อยมาก แสดงว่ามันเข้าไปอยู่ในปากดิวเมื่อกี้เรียบร้อยแล้ว นั่นก็คือแยมเป็นแยมแบบ ทุกคนดูมันจะเป็นแยมเหลืองๆอ่ะ น่าจะเป็นแบบแยมรสส้มนะ ไม่แน่ใจอ่ะ คิดว่าน่าจะเป็นแยมแบบแยมส้มอะไรเงี้ยค่ะ อาจจะผิดหรืออาจจะถูกนะทุกคนต้องขอโทษด้วยเพราะว่ารสชาติมันไม่ชัดจริงๆ ทุกคนชิมละ แล้วเหนอะด้วย ก็ถามว่าวันนี้นะคะ เรื่องของคอนเซปต์ยกให้อันนี้เลย ไข่ยางมะตูม แต่ว่าคุณหลอกดิวนิดนึง เพราะว่าหน้าปกเหมือนกับว่าเป็นรูปไข่เยิ้มเลย แต่มาถึงปุ๊บไส้แบบประมาณ 5% จาก 100% อะ ไม่ใช่ 5% ด้วยแบบไม่ถึง 5% ด้วยจาก 100% ที่มันแบบมีไส้เยิ้มๆอะ มันแบบไส้น้อยอะ แล้วก็มันเป็นโยเกิร์ต feel เกาหลีอะไรอย่างเงี้ย มันก็จะไม่ใช่เป็นรสชาติโยเกิร์ตที่แบบคนไทยคุ้นเคยเนาะ ก็อันนี้ดูไม่ได้ชอบมาก แต่ดูชอบคอนเซ็ปต์ที่แบบเขาเรียกอะไรอะ มันมาเป็นเหมือนไข่เป็ดเลยอะ แล้วคอนเซ็ปต์เป็นไข่ยางมะตูมอีกเลย แล้วทำมาเป็นเยลลี่ แล้วพอแกะออกมาปุ๊บมันคง shape เป็นแบบ shape ไข่อะไรเงี้ย เขาคิดเก่งดีเนาะ แต่ที่ชอบก็คืออันนี้เลย เพราะว่าไซส์ได้นะคะ แล้วมันก็เหมาะทานเหมือนเป็นแบบเขาเรียกอะไรอะ เป็นคำต่อคำเนาะ แล้วก็ทานเพลิน แล้วก็ชิ้นพอดีค่ะ แล้วก็เนื้อสัมผัสเยลลี่อ่ะเขาทำดีมาก แล้วรสชาติก็เป็นรสชาติรสส้มที่มันแบบกลิ่นมันแบบ เนี่ย คือดมเข้าไปในซองนี่แบบกลิ่นมันเตะจมูกเลยอะไรเงี้ย ก็เลยคิดว่า นี่ทานจะหมดซองแล้วอะ คือมันก็เพลินจริงๆอะ อร่อยดี ก็ชอบอันนี้มากกว่า ใครเคยลองทานแล้วบ้าง แล้วก็ดูจากในรีวิวดูเราคิดว่าอันไหนน่าอร่อยกว่ากัน หรือว่าชอบคอนเซ็ปต์ของอันไหนมากกว่ากัน ก็อย่าลืมกดไลค์ แล้วก็คอมเมนต์มาคุยกันนะคะ แล้วก็อย่าลืมกดแชร์ แล้วก็อย่าลืมกด Subscribe และสั่นกระดิ่งกิ๊งๆให้ดิวด้วยนะคะ วันนี้ดิวไปก่อนนะคะ